มาดริดเจอกับลิเวอร์พูลนะครับผมเป็นคู่ชิงชนะเลิศของรายการ ทัวร์ฟรีไลท์นะครับผมอะไรวะทอฟรีไลท์เอ้ย Thor Cup ครั้งที่ 1ฮะก็ผมอาจจะไปครั้งเดียวครั้งแรกครับพร้อมแล้วครับตอนนี้กำลังเริ่มครับกด ready ไปแล้วฮะ ตรงนี้เรอัลมาดริดกับลิเวอร์พูลนะครับ ทำไปเล่นไหมครับทีมด้านขวานี่ทีมโหดมากครับโปเต้เซโนบอกว่าทีมโหดจังนะครับ ตอนนี้อยู่ในการ
ทีมขวาอ่านว่าอะไรอ่ะ
ตอนนี้มาดูนะครับผมด้านซ้ายครับตัวละครนะครับเบนเซม่าคริสเตียโนโรนัลโดดิมาเรียเพียนากัสเซ่ด้านหลังผมอ่านไม่ออกหมดเลยครับช่างแม่งฮะ ด้านขวานะครับผมของลิเวอร์พูลนะครับคริสเตียโนโรนัลโดครับคาวานี่โรนัลดินโญ่หลุยส์โซเลส ริเบอรี่ครับนอตดีโอเฮียอะไรไม่รู้ครับเอชิลี่โคชิลินี่วิดิกโอ้โหตัวโหดมากครับ เล่นแผนนะครับ 3-3-4 นะฮะลิเวอร์พูล 2-4-3 เอ้ย 2-4-4ครับ
แป๊บนะกูยังไม่พร้อมนะอย่าเพิ่งนะ
เร็วๆครับผม แต่ตัวโหดเหลือเกินนะฮะช่วงนี้สามารถเลือกสรรได้อย่างเต็มที่นะฮะ ขอบ้างดิฮะตอนนี้ฮะมีการแซวนะนิดนึงฮะขอตัวบ้างนะครับผม นี่ฮะมีการเป่าฮะดีมันติครับผม มาทำไมฮะหลุยส์โซเลสครับโอ้โหกองหน้าครับฟิตครับตอนนี้ฟิตปังกระมังตั้งดีครับ
เอาเลยเอาเลย
โอเคฮะเริ่มแล้วครับ ตอนนี้เป็นคู่ชิงชนะเลิศนะครับนี่เริ่มเกมครับ
Tyler along with Andy Gray.
ไปนะฮะคิโตโน่โด
And Andy
เบื่อไอ้ชี
จึกจักจึกจัก
is always looking forward to
พลาดเลย
จึกจักจึกจักนะครับ
this one, I'm sure.
โอ้โหเล่นอย่างนี้
Very much so, Martin. I think there's a potential here for a really good game today.
ฮะผม กลับไปเล่นบ้านดีกว่าครับโอ้โหเพียน่าครับ ส่งให้เดนเซม่าเบนเซม่ากดส่งครับโอ้โหทะลุ หลุดครับเดีย
Something could be on here if they keep going like this.
มาเรียดิมาเรีย ยังไงตดยิงไปโอ้โหทักทายลูกแรกนะครับผมโกบอกธรรมดามากครับผมล้มเนี่ย
Real Madrid win a corner.
ตอนนี้ขอดูภาพช้าครับซัดหน่อยฮะ ซัดโอ้โหโกบอกธรรมดาธรรมดา อันนี้เตะมุมนะฮะ เปิดมาครับคิโนโนติดชีลินี่นะฮะ คาวานี่ยังไง จับนิดนึง วิ่งไปครับลิเบอรี่วิ่งแล้วครับผมโอ้โหอย่างนี้หลุดครับอย่างนี้หลุดครับผมวิ่งยังกับยูเซนโบนะครับผมยังไงโกมา ล็อกหนึ่งทีสไลด์ไปทีครับหัวทิ่มตำนะผมดีมาเรียยังไงฮะ
It must be!
นิดเดียวนะครับผมจะสวนกลับนะครับจากช็อตตะกี้ ที่ one two one two one two ทีสติดครับโอ้โหยังไงดิ
That's a nice pass. Oh, the defender came in strongly, but it wasn't strong enough, was it?
ยังไงครับโอ้โหวิ่งเร็วมากครับลิเบ อรี่
That's a very good cross.
ยังไง กดเปิดมาครับโอ้โห
Good defensive play here.
มงได้ฮะตอนนี้กองหลังปั่นป่วนครับเรียลมาดริด ดิมาเรีย กำลังกระชากไปครับกระชากกด ยังติดอยู่ครับเชลลี่โคส่งให้โก วิดิก ลิเบอรี่ โอ้โหไวมากครับหลุยโซเลส
And brilliant weather for the players.
คา วานี่
Just a little bit of rain about and a slick surface for the football that we love to see.
คาวา นี่คาวานี่โอ้โห เกือบเอาไม่ลงนะครับ ผมคาวานี่หลุยโซเลสได้บอล ครับ
And the fans have come out in their numbers, Martin, to just show their appreciation of what they're watching.
แต่ก็ยังติดเรียล มาดริดอยู่ดีฮะ ดิมาเรียโอ้ตอนนี้เปิดเกมแรกครับ
He's in here.
คริสเตียโนโรนัลโดครับไม่ล้ำหน้าครับผมช็อตนี้ยังไงครับ โอ้ชิป
And the ball is setting up nicely. That's a goal for Real Madrid.
1 เม็ดนะครับผมตอนนี้โปเต้เซโน
Well, that's the calibre of the player here to score a goal that way against this keeper.
นำไปแล้วครับ ผม ชิป อย่างสวยงดงามครับ ผมก็พันไปแล้ว
Take a bow, son.
ลิ้น
That's what I would say.
ตอนนี้ดูภาพช้าครับผมตอนนี้วิ่งมาครับลิเวอร์พูลคิดว่าล้ำหน้าครับแต่ไม่ล้ำหน้าชิปโกนิ่งงงครับ1 เม็ดนะฮะ
Liverpool have gone
ลิเวอร์พูลโดนนำครับ
behind here.
โดนโรนัลดินโญ่ อาชิดิโค ดิมันติฮะหลุยส์โซเลสยังไงฮะยังไงครับหลุยส์โซเลสโอ้โห
Well, that was an opening that seemed to be there for the taking, but very good defending.
ติดฮะเพีย น่า ส่ง ให้ ดิมา เรียครับเบนเซม่าครับยังไง ฮะ
And his teammates on the move here.
เตโนโรนโดส่ง ให้กอสเซ่โอ้โหติดชิลินี่ครับเอชิลิโคจับบอลได้ฮะโรมโยส่งให้ลิเบอรี่
Gone in strongly.
โซเลส โซเลส ดิมันติ โอ้จะหักครับผมแต่หักไม่ได้โอ้โหอย่าง
Well, that was sharp in his mind and with his movement there
นี้ส่งพลาดครับ จะโดนลงโทษหรือไม่ โอ้โหลนไปฮะลิเวอร์พูลตอนนี้
to stop what might have been a goal-scoring opportunity.
กองหลังยังแน่นอยู่ฮะนี้ เบนเซ ม่าโอ้โหอย่างนี้หลุดอีกแล้วครับ
Movement's very good. He's weighted that ball beautifully.
ไม่ล้ำด้วยครับดิคิโนโรนโดครับล็อกหนึ่งที โอ้โหล็อกมากเกินไปหรือเปล่าครับส่งกลับคืนหลังครับ
Good play, good passing into feet.
ยังไงครับ ดิมาเรียโอ้โห ปั่นโกบอกธรรมดาธรรมดาปัดได้ได้เตะมุมนะครับ
That will be a corner.
ไม่ต้องมาดูแล้วภาพช้า เตะมุมฮะเตะ โคกโอ้โหโคกอีกทีนึง ตอนนี้เขานี่วิ่งรับบอลได้ฮะ จับหนึ่งทีเจอกดส่งแต่ไม่ได้เพียน่าเอาชนไอสัตว์เย็ดเป็ดรู้จักเปล่าสังเอ้ายังไงครับโอ้ยหลุยส์ซอเรสวิ่งแล้วครับวิ่งแล้ว
Marvellous tackle.
ครับโอ้ยโกวิ่งโอ้ยอย่างนี้ครับ
Oh, he's on his way. It's a hopeful shot, and that's the goal that's brought them level.
ยิงครับ โอ้ 1-1นะครับ
He's made some fine saves in this game, but that is goalkeeping.
ผมเอาโกมาเกิน ไปครับผม นี่มีอ๋อขอ
0 to 0.
Well, who'll remember the saves?
เท่หน่อยฮะ
All they'll remember now is that horror of a
ดู ครับล็อกหลบครับ
เกี้เขียน
mistake.
ยิงแบบง่ายๆฮะ
ทำท่าอะไรวะ
Well, we're back at level pegging again at 1-1.
1-1 แล้วครับผมตอนนี้เกม ลังเมามันมากครับผมถ้าไม่เมาก็แดกเหล้าครับ เบนเซม่าล็อกครับ เปียน่า
Keeping the ball moving, that's important.
เบนเซม่า ครับยังไงฮะ ดิมาเรีย ส่งให้โรนัลโด
Oh, it's a great chance.
ส่งให้ดิมา เรีย
Good movement off the ball,
โอ้โห
and they're stopped
ไม่ รอดนะกองหลังแน่นจริงๆฮะลิเวอร์พูลวันนี้
right at the end of the move.
มาเต็มครับมาเต็มเต็มครับ ส่งให้หลุยส์โซเลสครับยังไงฮะ ส่งให้ดิมาเรียครับโอ้โหไม่
Player on the ball getting plenty of help from his mates around him.
ผ่านกองหลังครับแบ็ค ขวาตอนนี้หมดครึ่ง
Well, it's half-time here,
แรกนะครับผม
and there's nothing on the scoreline to separate these two teams.
1-1นะฮะเรอัล มาดริดลิเวอร์พูล
At this stage, Andy, neither side has taken a real risk, and maybe that's why we're level at the break.
ตอนนี้ ครึ่งสองกำลังเริ่ม ขึ้นนะครับผม
Yeah, I don't see a winner in this at all at the moment.
เป็น ฝ่ายเคลียร์นะฮะลิเวอร์พูล
But half-time, Managers can have a word with the players, change a couple of things.
โอ้โห ต่อบอลแบบสุดยอดมากฮะตอนนี้ อุ้ยหลุยส์ซอเรส เจ็บครับเป็นเหลืองเหลืองฮะไม่
Let's hope we get a winner.
เหลืองฮะเจ็บ
And now we've got the injury to deal with.
เฉยๆครับนอนครับ
Oh, and if
เจ็บแบบชิวๆเดี๋ยวก็ลุกขึ้นได้แต่
they could have picked
ตอนนี้ยังไม่ลุกครับผมเจ็บ
any player but him to be injured, he's the key man.
อยู่ นี้ส่งให้เขานี่นะตอน นี้ลุกมาครับผม
Bad injury to your top goal scorer is not the best thing to happen to your team.
หลุยส์ซอเรส ติด อยู่ฮะ เปียน่าส่งให้เบนเซม่าครับ
Player with the ball's got plenty of help.
เล่นดีมากครับ ผม คริสเตียโนโรนัลโดครับคิดจะเอาโอ้โหจะเอาอยู่ไหมครับโอ้โหโอ้โหคิรินี่เอาอยู่นะครับผม
Safe and sensible pass. He's a dominant defender. It's another strong tackle.
แอชลีโค ตอนนี้บุกกันไปบุกกันมาครับหลุยส์ซอเรสนิดเดียว ครับคาวานี่
Tackle has
เอ้ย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 เบียดก็อยู่ครับโอ้ยครับ
done his job, but the ball has got free.
พลาดนะครับผม
Some space to play in now.
หลุยส์ซอ เรสยิง
And he stepped out.
โอ้ยมงครับลิเวอร์ลีโอ้ไม่
Oh, saved it again.
Oh!
เข้านะครับ
And now we've got a corner.
ผมลูกนี้
Well, his teammates home, a massive thank you.
โอ้โหขอ ดูภาพช้ากันหน่อยฮะ
What a save that is.
ยิงไปทีนึงก็ติดโกครับผมมงอีกทีก็ติดโกอีกครับผมเยสขี้โกนี้ MVP ไปเลยฮะได้ลูกเตะมุมของลิเวอร์พูลนะฮะ ลิเวอร์ลีเป็นคนเตะฮะ เอ้ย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 โอ้
Well blocked. Well, they've cleared it for only another corner.
ยหายทิ้งเลย นะครับผมไม่รู้จะพลาดยังไงครับ ไวเหลือเกินครับ เอาโอ้โหโกบอกไอสัตว์เย็ดแม่พัก
And the corner has been
บ้างไอ้ที่เอ้าตัวนี้ส่งเล่นใกล้นะครับผมประมาทมากฮะแต่ตอนนี้ล็อกเข้าไปครับ
kept out here by the goalkeeper.
โอ้โหโรนัลโดครับตรงกลางเลยครับ
And they understand each other's play, you can see that.
อาเซ่ส่งให้ ลิฟเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหแอชลีโคฮะ
It's a good tackle, but the ball's broken loose.
เอ้ายังไงครับเพียน่าตัดบอลไปได้ครับผมโกยัง
Here's the chance. And he tries his luck from here.
งงครับ 2-1ครับ ผมอย่างนี้
Oh, a good goal, and now they're a goal to the good.
จากการผิดพลาดของลิเวอร์พูลนะครับผมเพียน่าครับผม โอ้ สุดยอดครับนาทีที่63ครับ ให้ชมภาพช้าหน่อยครับ งงครับวิดิกงงฮะ อังโอ้เข้าไปเลยฮะ
And up on the scoreboard here, it says 2-1.
2-1นะครับ เรอัลมาดริดนำลิเวอร์พูลนาทีที่63ครับ ตอนนี้ความกดดันไปอยู่ที่ลิเวอร์พูล นะฮะ
Excellent play between the two of them.
หรือโซเลส โอ้โห เขานี่ยังไงครับ
Fabulous football. Hit it well. He's made the save.
หักข้อ โอ้โหโกบอกยัง
It's still in play here.
ธรรมดาเอาแต่ลิเบอรี่ โอ้โหหักอย่าง
And here it is.
นี้โอ้
And is he in for the equaliser?
โห 2 เท่านะครับผม
He is. Oh, what a response.
งง ครับ ตีเสมอนาทีที่ 67 5 นาทีผ่านไปเอ้
An equaliser straight away.
ย4 นาทีนะฮะ
We're level again.
Oh dear, goalkeeper.
สุดยอดมากครับ ผม
Oh dear.
งงครับลูกแบบนี้
Oh, that's a clanger, that is.
เรอัลมาดริดบอก กูช็อกเลย
He's dropped his shots, and
เจอตีไว
goodness me, it was simple from then.
ตอนนี้ กำลังชิ่งอยู่นะตรงแดนกลางครับเรอัลมาดริดเพียน่า
Magnificent game with this goal managing to level the scores again.
มังดิมาเรียส่งให้เบนเซม่า
And
คริสเตีย โนโรนัลโดครับ
I don't know where we go from here.
กดชิปเข้าไปครับผมยังไงครับโก
And it's a headed effort at goal.
โอ้ โหโดนตกครับยังไงครับโอ้โห
Caught out, still celebrating maybe, but now they've conceded.
3-2 นะครับผม ช็อกของทีมลิเวอร์พูลช็อกไปอีก
Well, what a game this is turning out to be.
ครับผม เย็ดเป็ดนะครับ คนภาคยังบอกว่าเย็ดเป็ดเลยครับผมงอ เบนเซม่าบอกไอ้สัตว์กูเองอ้อโดนหนึ่งที ตอนนี้มาดูภาพช้านะฮะ โอ้ชิปมาลูกนี้สวยมากมงอีกทีครับโกแบบไอ้เหี้ยมึงจะพุ่ง หาพ่อมึงไอ้สัตว์มันเข้าไปแล้ว
So it's a problem for Liverpool. They are trailing.
ตอนนี้เป็นการกดดันนะครับของลิเวอร์พูลการสลับเปลี่ยนเสียบ สลับเปลี่ยนตัวหรือเปล่าฮะ ขอหยุดเกมครับตอนนี้ นักเตะสำรองกำลังจะลงมาแล้วฮะคริสเตียโน วิดิก ลุยส์โซเลส เอชลีโคส่งให้ลุยส์โซเลสนะฮะ กระชากครับยังไง ครับโดนชนครับหนึ่งทีกาเซ่บอกไอสัตว์เย็ดแม่จะแข็งกับกูก็มาดิ
Oh, they've lost the ball.
ยังไงครับจะเอากระชากไหมส่งครับนิ่มๆดิมาเรีย
Well, at the moment, they're making the game look very easy indeed, but it's because of a lot of hard work off the ball so that everyone's available to receive a pass.
โรนัลโด เบนเซม่าฮะ เบนเซม่ายัง ไงฮะโอ้ โห เปียน่า โอ้ยชิปไม่ได้ฮะลูกนี้ติดวิดิก ริเบอรี่ ตอนนี้ดิมันติครับ โอ้ยไม่ถึงนะฮะชิม ดิมาเรีย
Real Madrid still have a goal in hand. The scoreline hasn't changed for a while.
คริสเตียโนโอ้โหติดแอชลีโคฮะ 8นาทีที่82ครับโดนนำ3-2นะฮะตอนนี้ จับจี้ครับแอชลีโคเติมมาด้านซ้ายนะฮะ
Oh, chance to cross!
เปิดมาครับ โอ้โหโดนมงออกไปฮะเพียน่า
Decent cross, but even better defending.
ดิมาเรีย
Well, the referee keeps the time, and he'll have noted that there are only 3 minutes to go.
หลุดไหม ฮะลูกนี้โอ้โหกด W ไม่ได้ฮะติดนะครับอุ้ยแล้วตอนนี้โต้เลยครับ
Interception there on Ronaldinho's pass.
เดียวฮะติดกองหลังของเรอัลมาดริดฮะ เกมอยู่ตรงกลางครับตอนนี้นาทีที่89 ครับเปลี่ยนตัวยังไม่
Well, there's hardly been any interruptions in this game.
ได้เปลี่ยนเลยครับดิมาเรี ย
There's only going to be 1 minute of added time.
เบนเซม่าอุ้ย ตัดบอลได้ฮะ อุ้ยกดชิปเหมือนกันครับ
On his own.
ไม่ล้ำหน้าด้วยครับดิมาติ ยังไงครับ โอ้
That's a great save.
ยสัตว์อย่าง นี้ไม่ยิงนะครับดิมาติบอกไอ้เหี้ยง
Making sure he got the ball cleanly. Well, great save and brave.
งครับอย่าง นี้
And it's come to an end here with the final whistle.
ผมหมด เวลาครับผม 3-2 ครับผู้ชนะเป็นโปเต้เซ โน นะครับผมลูก
Well, they put this game on to
ตะกี้ไม่ยิงนะฮะ
ตะกี้นะ
try and get a bit of a feel-good factor in the camp, and I guess the result has
มีการ แตงให้ด้วยนะฮะเป็นไงฮะ โอ้ โหแตง